แต่งสมของจริง
อุ้ย
สมพงษ์เป็น พ่อเป็นเจ้าบ่าวแล้ว พ่อเป็นเจ้าบ่าว คืนพ่อ
ก่อนหน้า
ไป
ตัวจริงหรอหล่อมาก เบิ่งกูหลัง
งานว่ะ
มันเป็นว่างานแต่ง อุ้ย อุ้ย เขินเอง
เอาชานี่อยุใส่ก็เอิญชานี่มา
ที่รัก เขาคิดถึงความรักตอนแรกๆของเขาเลยอ่ะ
เอาตอนนี้มันพอดีบ่
ตอนนี้มันคากันมันได้แต่กัน
จังน้อยเราก็เป็นคือเฮาหั่นแหละ
อุ้ย อุ้ย
เอา
คลิปหนึ่งถ่ายรูปให้หน่อย
แต่งสมของจริง
อุ้ย
สมพงษ์เป็น พ่อเป็นเจ้าบ่าวแล้ว พ่อเป็นเจ้าบ่าว คืนพ่อ
ก่อนหน้า
ไป
ตัวจริงหรอหล่อมาก เบิ่งกูหลัง
งานว่ะ
มันเป็นว่างานแต่ง อุ้ย อุ้ย เขินเอง
เอาชานี่อยุใส่ก็เอิญชานี่มา
ที่รัก เขาคิดถึงความรักตอนแรกๆของเขาเลยอ่ะ
เอาตอนนี้มันพอดีบ่
ตอนนี้มันคากันมันได้แต่กัน
จังน้อยเราก็เป็นคือเฮาหั่นแหละ
อุ้ย อุ้ย
เอา
คลิปหนึ่งถ่ายรูปให้หน่อย